สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษครับ วันนี้พามาดูน้องใหม่ครับ น้องเล็กของทีมงาน เจ้า เอส เค หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหนึ่ง Mark Three ครับคันนี้ ไฟฟ้าครบระบบเต็ม ดูทำงานครับ นิ่มๆเลย เสียงเครื่องนิ่มมากคันนี้ แทบไม่ได้เร่งอ่ะเนี่ยนี่โหมด S นะครับ โหมดทุกโหมดใช้งานได้ปกติหมดเลย งานสบายๆครับวันนี้ลองนาตักดำคันนี้ก็ยังขายครับยังจำหน่ายเหมือนเดิม เปิดราคาไว้ที่ ห้าแสนสองหมื่น บาทครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ ครับ ดูปิดฝาทำงานนะเนี่ย ความร้อนก็ประมาณครึ่งครับ รถคันนี้เก่านอกมือเดียวครับ ก็เช็คหมดเรียบร้อยแล้วครับคันนี้ผมเช็คเก็บงานพร้อมใช้เรียบร้อย ผมเปลี่ยนซีลกระบอกเช็ครั่ว อ่าเช็ค ระบบต่างๆครับ พี เอ็ม ไฮโรงไฮดรอลิก น้ำมันคงน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ครับ พี เอ็ม ชุดใหญ่ จัดว่าเด็ดครับคันนี้ครบชุดหมดเลย ระบบองค์ระบบแอร์ใหม่ ฟรีใหม่ ทำงานไม่มีควันเลยนะ เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆครับ คันนี้เป็นช่วงล่างไบแท็กห้าสิบเซนนะครับอ่ะโซ่ก็โอเคช่วงล่างได้ เฟรมเฟิร์มไม่มีผุครับเฟรมเดิม สีสันก็ไม่ถือว่าจัดจ้านเท่าไหร่สีสันก็แค่พอใช้ครับ โอ้เงียบมากเลย โคตรเงียบอะฝาตรงฝาล่างอะไรอยู่ครบหมดเลยคันเนี้ย ฝาใต้ฝาครอบฝาอะไร body ครบหมด ดูครับ ให้ดู ดูเครื่องก็ไม่ไอนะ เอวผมเปลี่ยนใหม่แล้วครับ ฝาครอบฝั่งนี้ก็อยู่ครบครับวันนั้นสายจะเดินแตก ไฮลงไฮลีกอะไรผมก็พีเอ็มใหม่หมดแล้วดูดิปั๊ม ห้าแสนสองหมื่นบาทครับมา ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ครับ ผมใช้ แอร์เป็นคอยร้อนนี่สองพัดลมครับเย็นแน่นอน ฟิล์มประหลอดทั้งคันประหลอดแปดสิบ ติดใหม่เรียบร้อย เย็นฉ่ำเลย โคตรหนาวอ่ะแอร์ ช่วงลงช่วงล่าง sprocket ใหม่ครับ เปลี่ยน sprocket ใหม่สองข้าง ปงกี้ก็ผมเพิ่งเปลี่ยนบูชสลักไป ภายนงภายในสวยมากคันนี้ ดูครับ ชูสีเครื่องเงียบนิ่มจริงๆคันนี้ ถือว่าจัดจ้านครับ ดูรถคันนี้ได้ที่อำเภอยางชุมน้อยครับจังหวัดศรีสะเกษครับ อันนี้ควบคุม control โดยช่างเตี้ยครับ นี่อาจารย์ใหญ่เราขับรถดำ โหมด S ครับคันนี้ เร่งก็ไม่ได้เต็มที่ครับเร่งสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะทำงานในทั้งวันอย่างเงี้ย ไม่โหลดไม่ร้อนอ๋อถือว่าโอเคแล้วครับรถเก่าอายุอานามไม่น้อยครับเกือบสามสิบปีแล้ว ยังปิดฝาทำงานได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว นี่ครับถ้าเกิดสำหรับเถ้าแก่ใหม่ครับ ผู้ประกอบการรายใหม่ที่สนใจจะเล่นรถครับนี่ รุ่นสร้างเสียในตำนานครับแนะนำเลย สำหรับใครที่หาอยู่ครับ ลงทุนน้อยคืนทุนไวครับตักดินได้เหมือนกันค่าเที่ยวเท่ากันครับ ดูแลดีๆโอ้ใช้อีกปีหนึ่งไม่ได้ซ่อมครับ ปีสองปีคืนทุนครับ เอกสารอินวอยครบครับคันนี้ นิ่มๆเลยนะ ปั๊มทรงปั๊มสับก็มีครบครับแห้งดี นี่ภายใน ยังสวยอ่ะผมบอกเลยภายในคันนี้ นี่ ครบหมดเลย เหลี่ยมแป๊ดครับ แอร์ครับ ขึ้นไปเปิดฟ้าหน่อยดูดิ แอร์ control ครับ เครื่องก็ นี่ครับ โอ้ เนี่ยหัวโค้งหัวเก๋งสวยๆครับ เครื่องดีเงียบ มีปัญหา ชิ้นเครื่องวงซิงบอกอะไรผมเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะ เปลี่ยนใหม่สี่กระบอกเลย สายนี่ก็ เปลี่ยนใหม่ครับหมดเลย เก๋งเก๋งไม่มีผุครับคันนี้เก๋งไม่มีผุกระจกสวยอยู่ครบ รางกระจกอะไรอยู่ครบหมดเลยพุ่งกี่ห้าฟัน หาเลย สำหรับท่านใดสนใจครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ครับเบอร์นี้เบอร์เดียวครับมาได้เลย ดูรถที่อำเภอยางชุมน้อยจังหวัดศรีสะเกษครับห่างไกล จากพื้นที่สงครามครับไม่ต้องห่วงครับปลอดภัยแน่นอน แต่ให้ดีมากทีก็ต้องเปิดฝาระบายอย่างนี้แหละ จะได้ไม่อบเครื่อง นะฮะ ดู ทรงก็ถือว่าโอเคนะ แค่นี้ก็เหลือแล้วครับทำงานบ้านเราเศรษฐกิจทุกวันนี้ครับ คืนทุนไว เครื่องเขาไม่มีเยิ้มเลยนิ่มๆ อ่ะโอเคครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับท่านใดที่สนใจครับนี่ก็ปีใหม่แล้วเป็นปีหกเก้าแล้วก็ เริ่มต้นฤดูกาลอย่างเต็มที่แล้วปีนี้ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีรถครับนี่ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกครับ ครับท่านใดที่สนใจก็ติดต่อมาครับศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สอง สาม ศูนย์ครับเต้ยดินด่วนครับ อย่างในคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนครับ งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับผม